บัวล้างมือแล้วนะคะ เนี่ยเราพยายามคลุกให้มันให้มันเข้าไปในที่เราบั้งไว้อ่ะ
หมัก
ให้มันเข้าเนื้อนะคะ ให้มันเข้าเนื้อปลา อ้าว ทอดปลาแดงกับปลาดุกก่อน
อืมจ้องมอง
จงมองอ่า สามสหายลงกระทะไปแล้วค่ะ
ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ยังอยู่กับป้าบัวและน้องหมีหมีมี่หมีมี่
สวัสดีนะ
ของเรา เอ้น้องหมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ที่รักนะคะ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกพากันเที่ยว เที่ยว เที่ <coughs> ยวกินกันตามสบาย
เที่ยวกินตามสบาย
แม่บัวจะเปลี่ยน คอนเทนต์ก็อีกแล้วนะคะ
<laughs>
วันนี้ก็มาเจอ อืม อาหารปักษ์ใต้อีกเมนูหนึ่งนะคะ
เมนู จ้ะ
เป็นเมนู
เห็นมีปลาหลายอย่างเลยอ่ะ
ทอดขมิ้น ซึ่งแม่บัวก็ไม่อยากจะทำหลายๆครั้ง
อืม
ปลาทอดขมิ้นเนี่ย เราสามารถทอดได้ทั้งปลา ปลาน้ำจืด ปลาดุก
อืม
ปลาดุกปลาช่อนได้หมดนะคะ
นี่ปลาดุกน้ำจืด
อ่า อันนี้เป็นปลาทะเล ปลาแดง
ครับ
ป้าบัวแบ่งมาจาก และอันนี้เขาเรียกว่าปลา รู้จักไหมคะ
ปลากระเบน
ปลาจ้องม่อง
อ๋อเขาเรียกจ้องม่องเหรอฮะ
ปลาจองม่อง บ้านเรานะก็เรียกปลาจองม่อง นะคะ
มันต่างต่างจากปลากระเบน
หรือว่าถ้าเป็น ภาคตะวันออกเขาเรียกปลาบาง
อ๋อ
ทางตราดนะคะ
ครับ
แหลมงอบเนี่ยเขาจะเรียกปลาบาง เนี่ยน้องสะใภ้แหลมงอบ
อืม
ส่งมาให้ อยากให้พี่เขาทำ
มันก็หน้าตาเหมือนปลากระเบนอ่ะ
เหมือนกันค่ะ แต่มันเป็นปลาตัวเล็ก
แต่มันจะไม่โตมันไม่โตใหญ่
ค่ะ อันนี้นะคะย่าง
มัน
ย่างแล้วก็มายำอร่อยมากนะคะ
อืม
นี่วันนี้ป้าบัวจะมา เอ่อเขาเรียกว่า
ทอด
จะมาทอด เอ่อ ทอดขมิ้น
อืม
นะคะ ถ้าเราไม่กลัวคาวมากก็ใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยนึง ไม่ต้องมาก ทอดแล้วมันจะไหม้
อืมเดี๋ยวหมักก่อนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ต้องหมัก เนี่ย เราต้องหมัก เอาที่ใช้ก็คือขมิ้น กระเทียม เกลือ อ่า บางคนก็ใส่ตะไคร้ บางคนก็ไม่ใส่ ก็ไม่เป็นไรนะ
กลัวคาวไม่ชอบคาวก็
อ่า
ก็ใส่
ใส่ตะไคร้หน่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เราจะทำการ เอาตามเลย ทั้งหมดนี่แหละ ให้ถึงพริกถึง
ขมิ้น
ขมิ้น
เพราะฉะนั้นในครกนี่ก็กระเทียมขมิ้น
อืม
ตะไคร้
ไปเลย เดี๋ยวตะไคร้หน่อยใส่ตะไคร้นิดนึง ใส่มากอะมันจะไหม้
อ๋อ จะไม่สวย
มันไม่สวยค่ะ แต่เราก็ใส่น้อยๆ แก้คาวนะคะ บางคนไม่ใส่ก็ได้
หกร้อยปีนะฮะ หกร้อยปีของป้าบัวตกทอดสมบัติมรดกตกทอด
แต่ครกนี่ดูรู้นะ
ใช่
ครกเก่าครกใหม่เห็นปั๊บเนี่ย
ใช่ เพื่อนดูใกล้ๆ
รู้เลย
ของโบราณโบราณฮะหอบหอบหิ้วมาจากปักษ์ใต้นะ
ใช่ คิดถึงแต่คุณยาย คิดถึงมากๆเลย
คุณยายแต่งงานก็ได้มาพอป้าบัวแต่งงานคุณยายก็เอาให้มา
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ขอช้อนหน่อย ช้อนตักเกลือลูกเออ ใส่ไปเลย นะคะ เดี๋ยว เราตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้ละเอียด
บั้งก่อนใช่ไหมครับ
บ้างไง ให้มันได้เข้า เครื่องเขาเรียกเข้าเครื่องค่ะ
แล้วหางมันก็ตัดทิ้งไปเลยเหรอครับป้าบัว
ไอ้หมีตัดหมด ไม่เป็นไร
มันก็มีแต่กระดูกเนาะหางใช่ไหม
มันไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ
มีดก็น่าสงสาร
มีดนี่คม
ไม่คมเลย
หมีเอามาแล้วอ่าอันนี้คม
เดี๋ยวล้างอีกทีนะหมีเนี่ย เออ เอาอันใหญ่ๆ
หมีอย่างนี้ที่บ้านเรียกว่าอะไร กินไหมที่บ้านกินไหมปลาเนี้ย ที่บ้านกินไหม เรียกว่าปลาอะไร ฮะ
ก็เรียกปลาแหละ
เรียกภาภาภาษาทวายเรียกอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วเนาะ
เออ รู้ว่ามีดนี้มันตัดยากละ มี มีดนี้มันตัดยากก็แบบอันนี้ไปเทก่อน
แหลกแล้ว
แหลกแล้วค่ะ น้องหมีตำให้แหลกเรียบร้อย
อืม แรงเยอะ
เมื่อวานก็ตำเครื่องครึ่งกิโล เตรียมไว้ครึ่งกิโล
อ่า นี่นะฮะ
ตำเอง น้องหมีตำพริก เอ่อ ตำเครื่องนะคะ เอ่อ กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ เกลือ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาคลุกปลากันนะคะ เราเอามาคลุกปลา ออกมาหมดเลย แม่บัวล้างมือแล้วนะคะ เนี่ยเราพยายามคลุกให้มัน
หมัก
ให้มันเข้าไปในที่เราบั้งไว้อะ ให้มันเข้าเนื้อนะคะ ให้มันเข้าเนื้อปลา ทั้งสองฝั่ง
ยัดเข้าไป
ป้าล่ะ ป้าบัวนะชอบปลาดุก ปลาดุกทอดขมิ้น
<laughs>
ปลาแดงก็ชอบ ชอบทั้งนั้น แต่ปลาจ้องม่องเนี่ย เอฟ ซี เขาบอกว่า อร่อย ทอดขมิ้นก็อร่อย
อืม
ป้าบัวไม่เคยกินหรอก
นี่นี่พอทอดแล้วมันกรอบทั้งตัวไหมฮะเนี่ย
กรอบค่ะ มันก็กรอบ
มันมันต้องมีกระดูกไหมต้องเอากระ
ไม่ต้องอ่ะ
มันก็
มันไม่กรอบ คือก็ปกติอะค่ะ กระดูกก็มี
อืม
ปลาจ้องม่องนี่
แต่ผมสารภาพผมไม่เคยกิน
เออตอนเด็ก
<laughs> ไม่เคยกินไอ้ปลานี้
เด็กๆเนี่ยกินกินย่างแล้วก็มายำ
อืม ผมไม่เคยกินเลยอ่ะ
หรือไม่ก็เอาผัดเผ็ด ไม่เคย
ก็ยังนึกว่าไอ้ปลากระเบนที่มันมาเป็นชิ้นๆก็คือปลาตัวนี้และไอ้ปลาตัวนี้มันมันมันยังเด็ก
ใช่ค่ะกระเบนตัวใหญ่ค่ะกระเบนตัวใหญ่
นึกว่าไอ้นี่มันเป็นกระเบนกระเบนเด็กไง อ๋อแสดงว่าไอ้นี่มันก็คือตัวมันก็คือแค่นี้แหละ
ตัวแค่
จ้องม่องเนี่ย
จ้องม่อง
ส่วนไอ้กระเบนที่เข้าไปผัด ปลากระเบนผัดอะไรนั่นคนละอย่างคนละอย่าง
อัน อันนั้นมันตัวใหญ่ค่ะ
นั่นคือปลากระเบน ไอ้นี่คือปลาจ้องม่อง ผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
ทางตราดเขาเรียกปลาบางค่ะทะเลตราดนะคะทางนั้น
อ่า
ทางนั้นก็จะเรียก
คือคือคนคนละอย่างกันคนละพันกัน
ค่ะ พันธุ์เดียวกันปลาเนี้ยถ้าปักษ์ใต้เรียกปลาจองม่อง
อืม อืม
กัวแป๊ะจ๋าจองม่องถอด
ครับ
ขมิ้นปลาจองม่อง แต่ทางตราดเขาเรียก ปลาบาง
อืม
เพิ่งรู้จักเหมือนกัน
แล้วแล้วมันคือปลากระเบนไหม
ก็ปลาจองม่องนี่แหละ
ไม่ใช่ อ๋อ
ชื่อมันสองชื่อ
อ๋อ
ปักษ์ใต้เรียกปลาจองม่อง
อืม
ทางตราดเรียกปลาบาง
อืม
ไอ้ปลากระเบนก็คือปลากระเบนค่ะตัวใหญ่ๆไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ไอ้นี่โต อืม
เนี่ยนะคะ เราก็คลุกเอาไว้สักพักหนึ่ง หมักไว้สักพักหนึ่งเลยเดี๋ยวเอาไปทอดให้มันเข้าเนื้อ
อ่า เข้าเนื้อ
เพราะในนี้เราก็ใส่เกลือแล้วหน่อยหนึ่ง
อืมก็เค็มๆแล้วล่ะ
อ่า วิธีการทอดเนี่ย ตอนนี้เราคลุกเสร็จแต่ตอนเราทอดนะเราต้องเอาพวกนี้ออกก่อนนะ เพราะมันจะไหม้ก่อนปลาจะสุก
อ๋อ
เราค่อยทอดตอนที่ปลาทอดเสร็จแล้ว
ครับ
ทอดแล้วก็มาโรยค่ะ
อ๋อ
เออ ป้าบัวทำไมวะเราทอดแล้วมันดำมันไหม้
อืม
เราก็ไม่รู้เทคนิคไง
<laughs> เป็นผมผมก็ไม่อะ
เออเราไหม้เหมือนกัน ตอนเนี้ย ก็เลยหมักก่อนหมักให้เข้าเนื้อก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออก
เออแล้วก็ติดไปบ้าง
แต่ก็ต้องมีเดี๋ยวเอาทอดโรยหน้า
ค่ะแล้วเราต้องทอดเลยหน้าอ่า
จ้ะ
เราหมักเสร็จแล้วนะคะรอสักอ่าห้านาทีหรือสิบนาทีเดี๋ยวตั้ง
เออ ค่อยเอาไปทอดเนาะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันลูก
เออ ตั้งเรียบร้อย
อ่า
น้องหมีรู้งานตั้งแล้วเนี่ย
อ่าตั้งกระทะใส่น้ำมัน เตรียมทอด อ่า ปลาแดง ทอดปลาแดงกับปลาดุกก่อน
อืมจ้องมอง
จังมองอ่า สามสหายลงกระทะไปแล้วค่ะ ช้อนเครื่องเนี่ยออก มันจะไหม้นะคะ
อืม
ตาแดงก็สุกแล้วนะคะ <laughs>
หอมหอมขมิ้นกระเทียม
ค่ะ
จ้องมองว่าไง
จ้องมั่ง สุกก้อนปากสุกแล้วเนาะบาง
ถูกแล้ว
จ้องมั่งก็บาง ใส่ตะแกรงดีกว่าน้องเพื่อนนะ จะได้สะเด็ดน้ำมัน สุกไปย่างเลย อันนี้นะจ๊ะ
อันนี้อีกนิดนึง หอม ที่เหลือนี่เดี๋ยวทอดต่างหากใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทอดต่างหากแล้วก็มาโรยหน้า
เราทอดต่างหากแล้วก็มาโรย
จ้ะมันจะได้ไม่ไหม้จะได้สวยๆ
ค่ะ
อ่าหลีไฟให้อ่อนเครื่องที่เหลือ โอ้ ต้องระวังเครื่องจะไหม้ เหลืองๆสวยๆ
เนี่ยปิดแก๊สได้ไหม
อืมอันนี้แหละ ของชอบ คลุกข้าวเวลาผมไปร้านอาหารปักษ์ใต้ผมขอเขาเนี่ย
ค่ะ ขอเยอะๆใช่ไหม
ขอโรยเยอะๆบางทีแย่งกับโดโด้นะไม่กินปลาหรอกกินไอ้เนี่ย
อ่าละ
พอเย็นแล้วมันจะกรอบเนาะ
กรอบ สวยไหมคะ อ่าเราก็มาโรยบนเลยนะคะ ไม่ ปิดประแดงหมดอ่ะ
แล้วนั่นแหละเยอะๆอย่างเงี้ยดี
ค่ะ คลุกกับข้าวอร่อยค่ะ ปลาทอดขมิ้นนะคะ วันนี้สามสหาย ปลาดุก ปลาแดง ปลาจองม่อง เพราะอย่างงู้ค่ะ เอฟ ซี สนใจก็ ทำทานเองได้นะคะ เป็นกับข้าวง่ายๆ ค่ะ วันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะ ยังไงก็ขอบคุณช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินกันตามสบาย ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ชอบใจนะ ไม่ชอบใจไม่เป็นไร ชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แม่บัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแม่บัวค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆครับ ครูตั๊กเอามาอุ่น เลยดูดำไปหน่อยครับ อืม พี่โดครูตั๊กสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซียัง
สวัสดีครับก่อน
อืมยัง
สวัสดีครับ
ยังสวัสดีครับ
พี่โดกินอะไรนะข้าวผัดอะไร
เอาผัดอะไร ผัดอะไร
ข้าวผัดอะไร
ผัดกะเพรา
เอาหมู
ผัดกะเพราหมูกินกับแกงอะไรครับ
ต้ม
อ่าแกง
ช้อนกับช้อนอีกแล้ว อ่ะครูตั๊กลองสิปลาทอดขมิ้น นี่นี่อันนี้อันนี้ปลาแบบ ที่มันหน้าตาเหมือนปลากระเบนอ่ะเขาหั่นแล้วแล้วก็มีปลาดุกอันนี้ปลาแดงชอบปลาไหน
เอาปลาเอาปลาแดงนะ
อืมเขาหมักเองหมักขมิ้นนะ แต่ตอนนี้ผมเอาไปอุ่นหม้ออบไอร้อนฮะเพื่อนๆหม้ออบไอร้อนก็เลย นี่มาเอามาทานตอนเย็นนะครูตั๊กลดลดน้ำหนักเหรอ <laughs> ไม่ไม่จิ้มอะไรเลยเหรอเรามีน้ำปลาพริกเนี่ย
อืมอืมน้ำปลาพริกเกลือ
อืม แสดงว่าอร่อยแล้ว
หอมขมิ้น
อืมผมมีขมิ้นกระเทียมกับเครื่องเครื่องหมักก็เพื่อนๆดูตอนต้นคลิปนะฮะ
อืม
นะรสชาติ
อร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้น
กรอบไหมผมเอาไปอบอีกรอบอบหม้ออบร้อน มันก็รีดน้ำมันออกแต่ไอ้นี่เครื่องมันก็จะดำๆหน่อยนะ
อร่อยค่ะ
ก็เพื่อนๆก็ลอง เอาไปทำทานดูนะครับ เอาไปทำรับประทานดู สูตรหมักของป้าบัว
อร่อย
ถูกใจครูตั๊กใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดกินได้
<laughs> อ่างั้นก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าทานเผื่อนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ